บรรยากาศค่ำนี้ที่เมืองเกียวโตประเทศญี่ปุ่นนะคะ เราเดินออกมาจากโรงแรมที่พักของพวกเรา โรงแรมฮอปอินนะคะ เดี๋ยวลองเดินชมเมืองไปเรื่อยๆก่อน ตอนนี้เรา เพิ่งมาถึงวันแรกนะคะ ไม่รู้ว่าจะเดินไปที่ไหนยังไง แต่เดินชมเมืองไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ไปกันค่ะค่ำวันแรกของพวกเราที่เมืองเกียวโตประเทศญี่ปุ่นนะคะ เราเดินออกมาจากโรงแรมที่พักของพวกเรา โรงแรมฮอปอินเลยค่ะ อยู่บริเวณนี้ตรงนี้นะคะ มองไปด้านบนเห็นป้ายฮอปอินเป็นป้ายใหญ่เลยนะคะ เป็นโรงแรมที่พวกเราจะนอนที่เมืองเกียวโต 4 คืนนะคะสำหรับการมาเที่ยวครั้งนี้ แต่ว่าค่ำนี้พวกเรายังไม่มีเป้าหมายว่าจะไปที่ไหนชัดเจน ก็จะเดินชมเมืองไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ตามพวกเราไปค่ะ เดินมาเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้เป็นสี่แยกขนาดใหญ่เลย สี่แยกไฟแดงนะคะ ฝั่งโน้นก็เป็นป้ายรถเมล์เป็นหมายเลข 13 อยู่ด้านหน้า แล้วตรงนี้ก็เป็นร้านสะดวกซื้อ ก็เหมือนร้านสะดวกซื้อทั่วไปที่เมืองไทยนั่นแหละค่ะ เดินมาถึงตรงนี้นะคะเป็นสี่แยกไฟแดงนี่แหละค่ะ เห็น สัญลักษณ์มีรถไฟ มันจะเป็นรถไฟใต้ดินนะคะ ฝั่งโน้นเหมือนกัน มีสัญลักษณ์เป็นสถานีรถไฟ นะคะ ฝั่งโน้นก็เช่นเดียวกันอ๋อสงสัยลงไปใต้ดินแล้วไปบรรจบกันหรือเปล่าคะ พอเดินมามุมนี้ก็เห็นร้านสะดวกซื้ออีกนะคะ โน่นค่ะ อยู่ฝั่งโน้น แล้วผู้คนก็รอข้ามถนน ตอนนี้ไฟแดงอยู่นะคะ ยังไม่ข้าม ยังไม่พร้อมให้ข้าม ต้องรอสัญญาณไฟสีเขียวขึ้น คนข้ามก็ถึงจะข้ามได้นะคะ เป็นสี่แยกขนาดใหญ่เลยนะคะ เดินมาเรื่อยๆนะคะ ถนนเล็กถนนน้อยก็มีอยู่ตรงนี้ ซอยย่อยออกไปนะคะ ด้านโน้นก็เป็นสี่แยกใหญ่ ตรงนี้ เป็นสถานีรถไฟ แต่ตรงนี้ไม่รู้เป็นอะไรดูไฟสว่างไสวเลยค่ะ นี่นะคะ ผู้คนก็เดินขวักไขว่ไปมา เดินมาเรื่อยๆนะคะ และสังเกตเห็นร้านไดโซะไม่แน่ใจว่าที่เมืองไทยก็มีหรือเปล่าร้านแบบนี้นะคะ แต่ตรงนี้สถานีรถไฟแล้วก็ใกล้ป้ายรถเมล์จอดจักรยานเยอะเลยค่ะ เห็นนะคะฝั่งด้านโน้นก็จะเป็น คาเฟ่ เดินมาตรงนี้ก็เป็นร้านสะดวกซื้อนะคะ เลยค่ะ คนก็ใช้บริการเยอะนะคะ ถัดมาตรงนี้ก็เป็น coffee ร้านกาแฟ อยู่ฝั่งหนึ่ง ไม่รู้ยังเปิดอยู่หรือเปล่านะคะ ตามถนนหนทางรถราก็วิ่งขวักไขว่ไปมา ผู้คนก็เดินไปเรื่อยๆ และฝั่งโน้นก็มีร้านสะดวกซื้อนะคะแต่ สีฟ้าสีขาวสีเขียวด้านโน้นนะคะเราเดินมาถึงตรงนี้ก็เป็นสี่แยกนะคะ แต่มองไป ตึกรามบ้านช่องบางส่วนก็ปิดไฟก็มืดนะคะ ก็มีผู้คนเดินไปมาบ้าง แล้วก็ที่เห็นเยอะมากนะคะ ร้านสะดวกซื้อเลยค่ะ อยู่ห่างกันไม่เยอะนะคะ เดินมาก็มีอีกละ ดูฝั่งโน้น ถนนก็ไม่สว่างเท่าไหร่นะคะ คนก็เดินไปเดินมา ตรงสี่แยกนะคะ ฝั่งด้านนี้ ตรงข้ามฝั่งโน้นนะคะ ก็จะเห็นร้าน ราเมงเล็กๆอยู่ด้านโน้น เห็นไหมคะ มีไฟสว่างไสวค่ะ เดินมาเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ถนนเล็กถนนน้อย ก็ต้องรอไฟคนข้ามขึ้นก่อนสีเขียวนะคะ เนี่ยค่ะ คนก็เดินไปเดินมา แต่ที่สังเกตเห็นเปิดอยู่ตลอดเลยคือร้าน ราเมงอะนะคะเนี่ยค่ะ เดินไปเดินมาร้านเล็กร้านน้อยเปิดอยู่ค่ะ อยู่ประมาณเนี้ยนะคะ นี่ วันนี้จะลองชิมเกี๊ยวซ่าหรือเปล่าคะอันนี้ลองชิมดูค่ะ นาโกยากิ ว้าว นาโกยากิ <laughs>
はい、どうぞ、こんばんは、いらっしゃい。
ที่ญี่ปุ่นจริงๆเลยเนี่ย
はい、どうぞ、タコイチの変更駅いかがですか？いらっしゃい。Thank you. はい、どうぞ、いらっしゃい。
วิธีการที่เขาทำ นี่กลับข้างมาละ
こんばんは、どうぞ、タコイチの変更駅いかがですか？いらっしゃい、どうぞ。
กลมๆแล้ว คนที่ทำนี่ก็หนุ่มหล่อหนุ่มน้อย
はい、どうぞ、いらっしゃい。量がドリンク聞いといて。
นะคะ นี
で、エビ餃子だけ。
่ ทำไปโฆษณาไป
あれ、終わってない、まだ。
นะคะ น่ารักน่าชังค่ะ หนุ่มน้อยนะคะที่ร้านก็ทำ
はい、どうぞ、いらっしゃい。こんばんは、どうぞ、タコイチの変更駅いかがですか？いらっしゃい、どうぞ。はい、どうぞ、いらっしゃい。
นะคะ เราเดินมาเรื่อยๆนะคะ ผ่านมาเห็นร้านอาหารเล็กๆ มีรูปภาพประกอบด้วย เราก็อยากชิมเกี๊ยวซ่า ที่ต้นตำรับญี่ปุ่นจริงๆนะคะ ก็เลยแวะเข้ามาสั่งมาจานหนึ่งทานด้วยกันนะคะ ก็จะมี6ชิ้น แล้วก็เครื่องดื่ม อันนี้เขาบอกชนิดนี้เป็น ที่นิยม popular ของเขาเลยนะคะ เป็น คล้ายๆเหมือนน้ำมะนาวโซดาอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ดื่ม เบียร์ชนิด หนึ่งนะคะ ของญี่ปุ่นนี่แหละค่ะ Thank you. เดินมาเรื่อยๆนะคะ ตามถนนสายนี้มา ถนนที่อยู่หน้าโรงแรมที่พวกเราพักนี่แหละค่ะ เดินมาเรื่อยๆ หยุดตามร้านอาหารบ้าง แล้วก็ดูตาม ร้านสะดวกซื้อบ้างนะคะ แต่มาถึงตรงนี้เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่เลยนะคะ เดินมาเรื่อยๆนะคะ ผ่านซูเปอร์มาร์เก็ตมา แล้วก็เดินมาตรงนี้นะคะ เห็นป้ายชื่อร้านอาหาร แต่ตรงนี้เป็นอาหารญี่ปุ่นนะคะ ก็มีเมนูต่างๆให้เลือกสรรอยู่ตรงนี้ ชื่อร้าน เลยนะคะ หน้าร้านเขาก็เล็กๆ แต่ถัดไปค่ะ ดูนะคะ เดี๋ยวร้านนี้ เป็นร้านอาหารไทยผักชีนะคะเลยค่ะ ร้านอาหารไทยชื่อร้านผักชี แต่ผ่านมาเห็นเมนูอาหารไทย โอ้มีเยอะแยะเลย ลูกค้าก็เต็มร้านนะคะ ดูเมนูของเขาค่ะ มาเป็นเซตมาเป็นชุดเลย อันนี้เขาบอกว่าต้องลองนะคะ อาหารเหล่านี้อาหารแนะนำเลยค่ะ โอ้เยอะแยะหลากหลายเมนูให้เลือกสรรนะคะ ขึ้นป้ายว่า open คือเปิดแต่มองไปลูกค้าเต็มร้านเลยค่ะ เดินชมเมืองไปเรื่อยๆค่ะ ฝนตกฝนพรำเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ไม่ได้ตกหนัก ไฟเขียวขึ้นแล้วข้ามถนนได้นะคะ เดินมาถึงตรงนี้นะคะ เป็นสี่แยกใหญ่อีกเช่นเคยนี่ค่ะ มีป้ายบอกชื่อถนนอยู่ประมาณอย่างเงี้ย ก็มีรถรอข้ามฝั่งโน้นทำไมรถหนาแน่นจังเลย การจราจรหนาแน่นนะคะแต่ฝั่งนี้ก็ไม่เท่าไหร่ ก็มีผู้คนเดินไปเดินมาเรื่อยๆค่ะ แท็กซี่ของเมืองนี้ สีแบบนี้ล่ะค่ะ ฝั่งโน้นก็เป็นแท็กซี่เช่นเดียวกัน มีหลากหลายสีสันของแท็กซี่นะคะ เดินมาถนนสายนี้นะคะ ดูค่ะ ไฟสว่างไสว เห็นมีโคมไฟ อยู่หลังคาแบบนี้ค่ะ ฝั่งโน้นเช่นเดียวกัน ว้าว เป็นย่านอะไรเนี่ย ตลาดหรือเปล่าคะ หรือแหล่งช้อปปิ้ง หรือย่านที่มาช้อปปิ้งกันคะ ดูค่ะ ค่ำคืนนี้สว่างไสวนะคะ ถนนสายนี้ยาวไปฝั่งโน้นเลยค่ะ มองไปด้านโน้นนะคะ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ นะคะ เป็นร้านใหญ่เลย ผู้คนก็เดินไปเดินมา นักท่องเที่ยวก็เยอะนะคะ สังเกตเห็นเป็นชาวต่างชาตินะคะ หน้าตาไม่ใช่คนญี่ปุ่นก็เยอะ เดินไปเดินมาเดินเที่ยวกันนะคะ เดินตามถนนนี้มาเรื่อยๆนะคะ ฝนลงเม็ดนิดหน่อยค่ะเนี่ย บางคนก็ถือร่มกลางร่ม บางคนก็เดินเฉยๆ ไม่สนใจเรื่องร่มนะคะ มีแท็กซี่ที่จอดข้างทางรับผู้โดยสารด้วย แต่คนขับแท็กซี่ที่นี่แต่งตัวรูปหล่อมากนะคะ ใส่สูทแล้วก็ผูกเนคไทด้วยเห็นไหมคะ ด้านหน้าเราเนี่ยค่ะ ว้าว ดู นี่เห็นไหมคะ บริเวณนี้ก็จะมีห้างสรรพสินค้า น่าจะเป็นแหล่งช้อปปิ้ง ขนาดใหญ่ส่วนใหญ่เลยนะคะของ เมืองเกียวโตประเทศญี่ปุ่น จะมีช็อปอย่างเช่นมองไปข้างหน้าเรามีช็อปของหลุยส์วิตตองด้วยนะคะ มีของแบรนด์ดังๆอยู่บริเวณนี้ด้วยบนถนนสายนี้นะคะ เดินมาเรื่อยๆค่ะ ชมบ้านชมเมืองเข้ามาเรื่อยๆ ในยามค่ำคืนแสงไฟก็สว่างไสวนะคะ ร้านกาแฟก็ยังเปิดอยู่ ยังไม่ปิดนะคะ คนก็เยอะค่ะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ เดินชมเมืองมาเรื่อยๆนะคะ ตามถนนหนทาง ตรงเนี้ยสูงๆเนี่ยเป็นโรงแรมนะคะ แกรนบาร์ ดูด้านนี้ เป็นช็อปเป็นแบรนด์เนม ฝั่งโน้นก็จะเป็นโรเล็กซ์แล้วก็ บูเบอรี่นะคะโน้นที่เราผ่านมาเมื่อสักครู่ก็จะเห็นเป็นของหลุยส์วิตตอง นะคะเป็นถนนเป็นแหล่งช้อปปิ้ง มีทั้งที่เป็นแบรนด์ ราคาแพง แล้วก็มีธรรมดาทั่วๆไปนะคะ เลือกสรรได้ค่ะสำหรับคนที่จะมาช้อปปิ้งนะคะ เดินมาเรื่อยๆนะคะ มีร้านลิปตันด้วย ตรงนี้ชาลิปตันหรือเปล่าคะ แล้วก็เห็นเป็นตลาดนี่ค่ะ เทรามาชิ ไม่รู้อ่านว่ายังไงนะคะ เนี่ย ก็เป็นแหล่งช้อปปิ้งอีกที่หนึ่งนะคะ ดูค่ะ ใหญ่มาก ยาวไปสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ บางร้านก็ปิดละ บางร้านก็ยังเปิดอยู่ค่ะ เดินเข้ามาในแหล่งช้อปปิ้งตรงนี้นะคะ บรรยากาศจะคล้ายๆกับ ในย่านโดทงโบริ ที่โอซาก้านะคะ เนี่ยค่ะ เป็นแหล่งช้อปปิ้งมีร้านขายสิ่งของต่างๆ ร้านขายอาหารขายเครื่องดื่ม อย่างบางร้านก็ปิดละนะคะ เพราะว่ากลางค่ำกลางคืนละ บางร้านก็ยังเปิดอยู่ค่ะ เดินมาตรงนี้นะคะ เป็นอะไรเนี่ย มีป้ายแบบเนี้ย โอเมก้ากรุ๊ป ดูค่ะ อ๋อ อ๋อ คล้ายๆกับคาสิโนไหมคะ นะคะ เดินมาเรื่อยๆค่ะ ชมเรื่อยๆนะคะแต่ตรงนี้เขาไม่ให้ถ่ายรูปนะคะแต่เราก็อยู่ข้างนอกเดินผ่านไปเฉยๆชมที่อื่นๆไปค่ะตรงไหนถ่ายรูปได้เราก็ถ่ายไปเรื่อยๆนะคะแต่บรรยากาศก็จะประมาณอย่างเงี้ยนะคะ ขาช็อปนี่ไม่ผิดหวังแน่นอน เดินมาตรงนี้นะคะเป็นร้านอาหารหรือเปล่าเนี่ย ดูนะคะแล้วมีถอดรองเท้าด้วยตรงนั้นน่าจะนั่งกับพื้นไหมคะเป็นร้านอาหาร คนเข้าคิวรอยาวเลยค่ะเนี่ยตรงนี้ เดี๋ยวค่ะฝั่งโน้นนะคะ ร้านขายสิ่งของขายเสื้อผ้าขายกระเป๋าขายรองเท้าเยอะแยะเลยค่ะร้านขายอาหารขายเครื่องดื่มก็มีนะคะ เดินกันอย่างสนุกสนาน มองไปช็อปไปซื้อไปกินไปนะคะ เราเดินมาจากฝั่งนี้นะคะ มาตรงนี้ก็เป็นร้าน ABC ขายรองเท้าหรือเปล่าขายอุปกรณ์กีฬา ฝั่งนี้ก็เหมือนกันแยกไปด้านไหนดี ฝั่งนี้ก็ใหญ่ก็ยาวนู่นค่ะสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ ฝั่งด้านนี้ ตรงร้านอาหารด้านหน้าเราเขาทำสวยนะคะติดโคมไฟสวยจังเลยค่ะเดินมาที่ซอยนี้นะคะ ดูร้านนี้ ติดโคมไฟสวยงามเลยค่ะ คนเดินผ่านไปผ่านมาก็ยืนถ่ายรูปนะคะ เดินไปเรื่อยๆเยอะแยะมากมาย คนเดินเที่ยวเยอะจริงๆนะคะ ตลาดก็หลายซอกหลายซอยหลายถนนนะคะ ดูร้านอาหารร้านนี้นะคะ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย ก้อนใหญ่ก้อนยาวเลย แล้วเขาก็มีโมเดลอาหารเมนูต่างๆนะคะแต่ทำโชว์ไว้ในตู้ ทางขึ้นโอ้คนก็รอคิวยาวเหยียดเลยค่ะอยู่ด้านในด้านบนนะคะ เนี่ย ดูมองขึ้นไป นี่ค่ะเมนูของเขา นี่คือร้านนะคะโอ้แต่คิวยาวเหยียดเลยเนี่ยที่ขึ้นบันไดไปนะคะ นี่ค่ะ ยังรอคิวยาวอยู่นะคะเดินมาจากฝั่งโน้นนะคะ ด้านนี้ เป็นซอยเล็กซอยน้อยย่อยออกไป อันนี้เป็น ทางเดินที่เป็นเมนเลยค่ะเป็นทางหลักเลย ร้านขายสิ่งของเยอะแยะมากมายค่ะ ดูร้านซูชินะคะ ค่ะ ทำสดๆอยู่ข้างใน แล้วก็ด้านในก็เป็นสายพานนะคะ นะคะ เป็นสายพานตรงนี้ก็มีเมนูให้เลือกสรร ว้าวนานาชนิดเลยค่ะ ต้องได้มากินที่ญี่ปุ่นละค่ะ ต้นตำรับซูชินะคะ ดูร้านนี้นะคะ เนี่ย ไม่รู้เป็นเมนูอาหารของเขาหรือเปล่าก็ไม่ทราบ ก็ยังคิวยาวอยู่นะคะที่จะขึ้นไปชั้นบนไปรับประทานอาหารนะคะ เอาเข้าคิวยาวไปค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศภายในแหล่งช้อปปิ้งแห่งนี้นะคะ ไม่รู้เขาเรียกชื่อว่าอะไร ชินโยโกกุหรือเปล่าคะ เมืองเกียวโตประเทศญี่ปุ่นค่ะ ดูนักท่องเที่ยวและผู้คนหลากหลายจริงในโซนนี้นะคะ บนถนนแห่งนี้ล่ะค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศในยามค่ำคืน บนถนนแห่งหนึ่งซึ่งเป็นแหล่งช้อปปิ้งของเกียวโตประเทศญี่ปุ่นค่ะ